สวัสดีครับ เจียมมาตกกับไมค์แล้วนะครับ วันนี้วนกลับมาบ้างรอบที่แล้วเปลี่ยนธีมไปแรมเพจนิดหนึ่ง ตอนนี้วนกลับมากลับสู่ธีมยูนิคอร์นเหมือนเดิมนะครับ สีพาสเทลของเรา ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ความจริงยูนิคอร์นก็ปล่อยไปเกือบหมดแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเซตสุดท้ายของยูนิคอร์นแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวชุดผู้ชายที่มาพร้อมกับคาตานะด้วย ซึ่งต้องบอกว่ามาแบบถูกมากๆนะครับ อยู่ในตู้สุ่มแปดทีสองอันรวมกันนี่แบบพันกว่าเพชรอะนะพันกว่าเพชรอะถูกมากเลย แต่ก่อนอื่นยังไม่เข้าอันนี้เลย ขอเข้าไปสัก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หน่อยดิ แปดสิบเอ็ด ก็ได้ แปดสิบเอ็ด ก็ได้ ใครยังไม่ซื้ออย่าลืมเข้ามาซื้อนะครับ ร้านนี้บอกเลยว่าของอย่างถูกนะครับ ซื้อเดี๋ยวเข้ามาซื้อกัน ลืมซื้อ โอเค โอ้โห ชุดอย่างสวย ร้อยแปดเก้าเพชรเองชุดนี้ จะไม่ซื้อไปได้ยังไงดูดิ ใช่ไหม เปลี่ยนสลับของผู้ชาย ปั๊บ ซื้อแป๊บหนึ่ง ซื้อยี่สิบเพชร อันนี้ก็ได้ ไอเพน อันนี้ไม่มี ไม่ใช่ของขั้นสูงนะ เป็นของที่คล้ายๆที่อยู่ในขั้นสูง คนบอก เอ้ย ทำไมมีของขั้นสูงดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่โอเค ยัง ละ อื่นนะยังมีหมดละ ซื้อมา โอเค ต่อไป พอ รีวิวต่อ ลืม เห็นแล้วนึกขึ้นได้ว่ายังไม่กด โอเค กลับมาต่อที่ชุดยูนิคอร์นนะครับ แล้วก็ตัวคาตานะยูนิคอร์นของผู้ชาย ก่อนอื่นขอสลับตัวละครเป็นผู้ชายก่อนจะได้รีวิวง่ายๆนะครับ เอาในการพี่อวโรพี่อวโรมาเป็นในแบบให้แล้วกันวันนี้ สำหรับชุดยูนิคอร์นน่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับ เพราะว่าก็มีรูปโพสต์ไปเรียบร้อยหมดแล้ว เอ๊ะ ออกไปแล้ววะ เปิดไปแล้ววะ เอ๊ะ เปิดไปแล้วไปหา เปิดไปแล้ว ใช่จำได้ เปิดไปแล้ว หาแป๊บนะ อยู่ที่หน้ากาก นี่เจอเลย ชึบ นี่โอเคมา <coughs> ตัวนี้นะครับก็จะมีสองอย่างด้วยกันในตู้สุ่มแปดทีที่เป็นของเด็ดๆอันแรกก็คือตัว ชุดพี่ม้านะครับหน้าม้ายูนิคอร์น ธีมเข้ากับช่วงนี้นะครับที่เป็นแบบมีการเปิดรับสมัคร Free Fire Idol อยู่นะครับใครที่ยังไม่สมัครไปสมัครด้วยนะครับเงินรางวัลรวมเนี่ยประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับนอกจากนั้นก็ได้ของในเกมด้วยคือไม่ต้องชนะก็ได้เราแค่เข้าไปลงทะเบียนเนี้ยเราจะได้ตัว ทรงผม S Gamer ของผู้หญิงไปเลยฟรีๆนะครับแล้วก็เข้าไปเล่นภารกิจเรื่อยๆก็จะได้กล่องสุ่มมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เปิดกล่องสุ่มไป ถ้าใครดวงสวยๆก็มีการันตีให้อะนะครับใครดวงไม่สวยก็ ก็เปิดไปเถอะเดี๋ยวก็ได้นะครับสำหรับตัวชุดผู้หญิง S Gamer ทั้งชุดแล้วก็จะมีไอเทมอื่นๆให้อีกนิดหน่อยรวมไปถึงมีเพชรด้วยนะครับเพชรก็แจกอยู่ในกล่องสุ่มเช่นเดียวกันนะใครอยากได้เพชรฟรีก็เชิญเล่นกิจกรรมได้นะครับโอเคกลับมาที่กิจกรรมตรงนี้ก่อนนะครับตัวนั้นก็ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเย็นแล้วกันนะครับสำหรับ Free Fire Idol น่าจะเปิดรับสมัครตอนที่พี่เคี่ยวพี่ลงคลิปไปแล้ว นะครับตัวนี้นะครับธีมก็จะเป็นยูนิคอร์นแบบปั่นๆนะครับไม่ใช่ยูนิคอร์นธรรมดานะดูความปั่นของหน้ามันนี่ นี่ สีจะเป็นสีพาสเทลนะครับของผู้หญิงออกแบบมาซะน่ารักเชียวนะ
Can you feel?
Speak louder.
ผู้หญิงใครใส่อยู่ไหมช่วงนี้
One step closer to enlightenment.
มีคน ใส่อยู่ไหม อันนี้อันนี้ นี่ ของผู้หญิงนี่ออกแบบมาแบบอย่างน่ารักนะครับ น่าจะซื้อกันไปแล้วตัวนี้ กางเกงน่ารักรองเท้าน่ารักมาก ทรงผมก็น่ารักเสื้อก็น่ารักนะจัดกันไป ทำไม ทำไม ผู้ชายมันไม่น่ารักบ้างเอาอวาโลอยู่ไหน
From the ashes I rise.
เสียงของพี่ก็ไม่น่ารักครับนะ นี่นะชุดนี้ก็มีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันเหมือนกับชุดผู้หญิงก็คือเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผม ที่ปั่นไม่ใช่ทรงผมอีกหน้ากากนะครับที่ปั่นหมดเลย แยกให้ดูทีละชิ้นบ้าง นี่ ปั่นสุดเนี้ยเป็นหน้ากากเนี่ยนะครับหน้ากากพี่ม้า คิดดูว่าโดนไอตัวนี้ยิงตายแล้วต้องรู้สึกยังไงวะพี่ม้าฟันทองเนี่ย กางเกงนะครับ นี่ เหมือนไปเล่นแบบร้องแบบเพลงลูกทุ่งอะไรเงี้ย แนวแนวนั้น อีกสองส่วน เสื้อนะครับ เสื้อความจริงก็โอเคอยู่ไม่ปั่นมาก นะแต่พอใส่รวมกันแล้วมันปั่นปั่น ข้างหลังมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเป็นแบบ เหมือนเป็นแบบละออง fairy อะไรเงี้ยนี่ปีกออกมา แล้วก็ รองเท้านะครับ รองเท้าก็ แบบ ก็มาแนวปั่นๆนะอย่างที่บอกไป อันนี้ก็คือชุดนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับที่มาคือคาตานะนะคาตานะก็ เท่เลยนะครับ อันนี้สีพาสเซลน่ารัก ไม่เคยมีคาตานะสีแบบอารมณ์ประมาณนี้มา อ่ะอันนี้เป็นอันแรก ใน ให้ดู อ่าตัว ดาบเนี่ยตัวที่จับมันจะเหมือนแบบหางม้ายูนิคอร์นนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ก็จะเป็นสีแบบเหมือนกาแล็กซี่กาแล็กซี่หวานๆหน่อยนะเห็นปะ น่ารักมากนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าเกิดถือจะเป็นแบบนี้ เก็บใส่ดาบเก็บใส่ฝัก ชาร์จ นี่ ตรงกล่องดาบนี่เหมือนเป็นขนนะขนม้ายูนิคอร์น น่ารัก หมดตู้ พันกว่าเพชรนะครับ กิจกรรมนี้จะมาตั้งแต่วันที่สี่ถึงยี่สิบนะครับ มีเวลาให้เล่นประมาณสองอาทิตย์ ราคาเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับเก้าเพชร สิบเก้า สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า แล้วก็สี่เก้าเก้านะครับ หมดตู้เนี่ยคือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะ การันตีแน่นอนว่าได้นะครับทั้งชุดแล้วก็ตัวคาตานะอันนี้ แต่ถ้าเกิดใครดวงดีๆนะครับ ก็อาจจะได้ตัว ชุด หรือคาตานะไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ใครดวงซวยๆ ก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรได้สองอันเนี่ยความจริง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรคาตานะอันเดียวก็คุ้มแล้ว นะครับ อันนี้คือได้สองอัน แถมดวงดีอาจจะ ถูกถูกถูกกว่านั้นอีก นะครับ ก็อย่าลืมไปจัดกันได้นะ ส่วนไอเทมอื่นที่เกี่ยวกับตัว ยูนิคอร์นนะครับจำไม่ได้เหมือนกันว่าขายถึงเมื่อไหร่ แต่ว่าถ้ายังมีโอกาสก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ อย่างตัวหมัดยูนิคอร์นหรือว่าตัวชุดผู้หญิงนะครับเอ่อทรงผมหน้ากากอะไรส่วนเสื้อยืดมีแจกฟรีนะครับ ในกิจกรรม ช่วงนี้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนที่พี่ลงคลิปไปเนี่ย กิจกรรมจบไปยังนะครับ น่าจะยังยังยังไม่จบยังอยู่ยังอยู่ ล็อกอินนะครับแบบเสื้อยืดยูนิคอร์นสุดปั่นไปเลย นี่ของฟรี นะก็ สายฟรีก็ไปเล่นกิจกรรมของฟรี สายเติมก็ไปเล่นกิจกรรมสายเติมนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย